ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บัญญัติให้รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ และพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งเป็นหลักประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ และประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเรื่องประมวลจริยธรรมพนักงานส่วนท้องถิ่นเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์จึงกำหนดให้มีประมวลจริยธรรมข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ใช้เป็นหลักที่พึงปฏิบัติตนเพื่อรักษาจริยธรรมตามประกาศประมวลจริยธรรมข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ จริยธรรมหลัก หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีและเทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมายตามทำนองคลองธรรมโปร่งใสและมีจิตสำนึกที่ดี สาม กล้าตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมและกล้าแสดงความคิดเห็นคัดค้านหรือเสนอให้มีการลงโทษผู้ที่ทำสิ่งไม่ถูกต้อง สี่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวและมีจิตสาธารณะ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานและภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมปราศจากอคติและไม่เลือกปฏิบัติโดยการใช้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือเหตุผลของความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาเพศอายุสภาพร่างกายสถานะของบุคคล หรือฐานะทางเศรษฐกิจสังคม เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการด้วยการรักษาเกียรติศักดิ์ของความเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่น รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีและดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จริยธรรมทั่วไป หนึ่ง ยึดมั่นธรรมาภิบาลและอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน สอง ดูแลรักษาและใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างประหยัดคุ้มค่าและระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหาย สาม ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพเรียบร้อยและมีอัธยาศัยที่ดี สี่ มุ่งบริการประชาชนและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยความเป็นธรรม รวดเร็วเสมอภาคและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ห้า จัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะต้องคำนึงถึงคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หก ให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงแก่ประชาชนอันอยู่ในความรับผิดชอบของตนอย่างถูกต้อง ครบถ้วนและไม่บิดเบือน เจ็ด เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างยั่งยืน แปด ไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม เก้า ต้องปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมอย่างตรงไปตรงมาและไม่กระทำการเลี่ยงประมวลจริยธรรมนี้ หากข้าราชการผู้ใดจะต้องยึดถือหรือปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพตามกฎหมายหรือข้อบังคับอื่นใดที่กำหนดไว้โดยเฉพาะนอกจากนี้ต้องรักษาจริยธรรมตามประกาศนี้แล้วและต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพนั้นด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ จึงขอให้บุคลากรทุกท่านได้รับทราบให้เกิดความเข้าใจและยึดถือเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อรักษาจริยธรรมดังกล่าวต่อไป นำเสนอโดยฝ่ายวินัยและส่งเสริมคุณธรรมกองการเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณค่ะ